ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธนะพี่น้อง วันพุธที่ 20 สิงหาคม 68 ลาวพัฒนาออก 360 722ครับเลขล่างก็ออก07เนาะพี่น้องเนาะ โอ้หลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่เฮ็ดเลขเป่า นะครับมาเป่า22นะครับ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็หลุดเลยพี่น้องเด้อเขาตะเลขวิ่งนะครับ นี่นะครับ วันพุธที่ 20 สิงหาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูด7กับ8 7กับ8ก็มา7เนาะพี่น้องเนาะ อันชุดวิ่นเพิ่น3 4 5นี่บ่มานะพี่น้อง ครับได้แค่73 74 75ออก07แต่ว่าอัน6336นี่พี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะ ทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเพิ่นเอา3663นี่พี่น้องเป็นเลขล่าง ครับอันนี้ก็63เนาะแต่ว่าเลขออก36เนาะพี่น้องเข้าตัวกลับ อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ วันศุกร์ที่ 22 ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ7กับ8ครับชุดวินเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ครับ7 8 9 1 2 3พี่น้อง ครับ จับคู่ได้พี่น้องเด้อ71 72 73 8 81 82 83นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อผมเน้นให้ที่ 72 73 82 83นะครับ ครับอันนี้ส่วนตัวกันนะพี่น้อง 9 92 93นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับวันศุกร์ที่ 22เนาะพี่น้อง สิงหาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 ครับชุดวินเพิ่นก็7 8 9 1 2 3นะพี่น้องเนาะ เอา71 72 73 81 82 83 กัน 92 93 ครับเน้นก็ตามนั้นนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม